พระชัยวัฒน์ ยศเนื้อนวะก้นเงิน ปี 2519 สมเด็จพระญาณสังวร ตำแหน่งในขณะนั้นวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพ ทรงเป็นประธานในการเททองหล่อแบบโบราณ โดยมีหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ร่วมจับสายสูตรในการเททอง เริ่มตั้งแต่การลงอักขระเลขยันต์ 108 ณปถมัง 14 การหลอมเนื้อโลหะทั้งทองคำเงิน นวโลหะโบราณ สำริด ถือฤกษ์พิชัยสงครามเป็นมหามงคลฤกษ์ เพื่อให้พบกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ชนวนธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากชนวนพระกริ่งเก่าของเกจิอาจารย์ที่เข้มขลัง หล่อหลอมรวมกับแผ่นยันต์และแผ่นยันจารอักขระตะกรุด ดอกไม้ทองของหลวงพ่อคุณพุทธคุณเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรือง หลีกเลี่ยงสิ่งที่ร้ายให้กลับกลายเป็นดี และปลุกเสกที่อุโบสถวัดบวรนิเวศ เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2519 โดยคณาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นหลายองค์ เช่น หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีทั้งนี้ หลวงพ่อคูณจะมีลงเหล็กจานด้วย ตนองค์ที่ใต้ฐานพระแทบจะทุกองค์ องค์นี้เนื้อนวะก้นเงินยศ หมายถึงญาณสังวร องค์นี้สภาพสวย ใต้ฐานมีจาน เห็นฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม เจ้านายรัก ติดต่อการงานดี เห็นฤทธิ์ด้านโชคลาภค้าขายขายของดี ขายคล่องเงินมาไม่ขาดสาย เรื่องความปลอดภัยทางรถยนต์ แคล้วคลาดไม่มีตายโหงคงกระพันชาตรี ไว้ใจได้เห็นอภินิหารบ่อยๆ เสริมดวงหนุนดวงชะตา สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถาดีเด่นในเรื่อง เจริญก้าวหน้าในการงาน นิรันตรายทั่วทั้ง 8 ทิศ ทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง คาถาภาวนาใช้ กำกับพระชัยวัฒน์ คะเตคะเตปารคะเตปารสังคะเตโพธิสวาหา